ดับร้อย ดับฝัน ดับนานเจ็ดปียังไม่โผล่ สูตรที่ห้า ทั้งหมดมีอยู่ ห้าสูตรนะครับ ห้าสูตร ที่เตรียมไว้โพสต์ทั้งหมดห้าสูตร ที่โพสต์ไปคราวแรกนี่มันพลาดไปงวดเดียว นอกจากนั้นก็ ยังดับอยู่ตลอดนะครับ ยังไม่พลาดสูตรนี้ก็ยังไม่เคยพลาดนะครับสูตรที่ห้า มันไปพลาดเอาสูตรที่สอง ที่ตอนโพสต์งวดสามเก้าห้านะครับ นอกนั้นก็ ยังดับอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะพลาดเมื่อไหร่นะเอาไม้ดู พอ ขำๆคลายเครียดกันนะครับ ถ้าใครมีหลักร้อยตัวนี้ก็ให้ระวัง หรือถ้ารักมากชอบมากก็จัดเต็มก็ได้ครับแต่ของอาจารย์ดับ ดับต่อนะครับ มาดูสถิติกันเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสมัคร เป็นสมาชิกรายเดือนก็คลิก ใต้คลิปวิดีโอนะครับ รายปีก็แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ ไลน์ ไอ ดี เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ไลน์นี้ เพื่อสมัครเข้ากลุ่มรายปีนะครับสมัคร รับสรุปเลขเด็ดน้อยชุด โอเคครับ ดับร้อยงวดที่หนึ่ง สูตรที่ห้านะ ดับสามออกหนึ่งห้าเจ็ด งวดที่สองดับ เจ็ด ออกหกเจ็ดสอง ดับหลักร้อยนะครับหลักอื่นไม่เกี่ยว ให้ดูตาม หน้าจอไปได้เลยนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบงวดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบงวดเนาะ ดูกันไปครับตามที่ เมาส์ชี้เลื่อนอยู่หน้าจอนะครับ วันที่สามสิบสามดับสี่หลักร้อยออก หกสองเก้า นะครับ ยาวใหญ่ ขนเยอะ สถิติยาวตัวหนังสือใหญ่ ขนมาเยอะ อยากถูกหวยก็ต้องมีข้อมูลดีๆนะครับ ของอาจารย์แอดก็คำนวณ จากระบบคอมพิวเตอร์ครับ วันที่ห้าสิบสี่ดับหกออกเจ็ดหกเจ็ดนะ ดับหลักร้อย วันที่ห้าสิบหกดับหนึ่งออกสามสองสี่ นี่คือสูตรที่ห้า เอาไม้ดูพอบันเทิงขำๆฮาๆครับ ใครอยากจะดูครบทั้งห้าสูตรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ ถ้ามีเวลาอาจารย์จะลงให้แต่ถ้า คอมเมนต์น้อย แสดงว่าคนดูน้อยไม่อยากจะดู ก็ไม่ลงนะครับ ตอนนี้ YouTube มันส่ง อัลกอริทึมนี่ส่ง ส่งไม่ดีครับ ผู้ชมมันน้อยลงจนมีคนเลิกทำ YouTube ผู้ติดตาม สามสี่ ล้านคน สามสี่ ล้าน user ก็ยังเลิกทำนะครับ เพราะว่าลงทุนเยอะเหนื่อย ทำแล้วมันไม่คุ้ม ของอาจารย์นี่ก็เหนื่อย ลงหลายคลิป มีคนบ่น ก็เลยลงน้อยหน่อยครับ จะได้ไม่เหนื่อย จะได้เป็นข้อมูล น้อยตามที่ ทุกคนต้องการนะครับ ลงเยอะก็ไม่ดีโดนบ่นนะครับ เพราะฉะนั้นลงน้อยๆก็พอ ลงน้อยๆลงนานๆเหมือนสายยานสารยา เคยกล่าวไว้ วันที่เก้าสิบดับเก้าออกหกหกหนึ่ง ดับหลักร้อยเจ็ดปี ยังไม่พลาดนะครับ ช่องอื่นไม่มียาวขนาดนี้ครับเพราะอาจารย์เก็บสถิติไว้ สี่ หกร้อยกว่างวดนะ หกร้อยกว่างวด ไม่มีช่องไหนเก็บสถิติได้นานขนาดนี้ครับ อาจจะมีบางช่องมีแต่เขาไม่มาโพสต์ให้ดูครับ เพราะอาจารย์ก็แบ่งปันกัน ตรงไหนไม่ชอบเราก็ไม่ลงให้ ตามใจคุณผู้ชมเสมอ แต่เจตนาแน่วแน่ที่อาจารย์จะลงให้นะคือ ดูเลขที่มันชนกันนะครับ ชนมันคือเด่นเด่นมันก็คือความแม่นยำ เราสร้างสูตรขึ้นมา เหมือนกับการ ไปร่อนหาแร่ทำเหมืองแร่นะครับ สกัดจากหินจากดินเอามาร่อน เอามาแยกธาตุเอามาแยก ทองแดงเงินออกเหลือแต่ทองคำ นำเสนอ คือเลขเด่น ที่จะไปพิชิตรางวัลลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับ แต่บ่นมาก็ไม่ทำให้ละ เอาดูน้อยๆไปครับ จะได้ไม่ขัดใจกัน ส่วนคนที่ดูอย่างเดียวไม่เคยมีปากเสียงไม่เคย คอมเมนต์ระบายความรู้สึก ก็ไม่รู้ว่าชอบอะไรอยู่นะ หรือตามยถากรรมมีอะไรดูก็ดูอันนั้น ก็ดีเหมือนกันครับ งวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบดับแปดหลักร้อยออกศูนย์เก้าสาม อยากจะสมัคร วี ไอ พี รายเดือนก็คลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อาจารย์จะคัดเลขให้ ส่วนรายปีนี่ก็แอดไลน์มา เมื่อกี้ครับที่ไลน์ขึ้นที่ต้นวิดีโอนะครับ สมัครรายปีนี่เน้นข้อมูลสรุป เน้นๆชุดเดียว โอเคครับไปต่อกันอย่างไวเลยเนาะ ร้อยแปดสิบงวดนี่ไหมมันนานถึงเจ็ดปีนะ ร้อยหกสิบสามดับสี่ออกศูนย์เก้าเจ็ด ร้อยหกสิบแปดดับหนึ่งออกสามเก้าห้า ร้อยเจ็ดสิบดับห้า ออกหกสองหก อ่างวดแล้วยังดับอยู่นะงวดนี้ดับศูนย์หลักร้อย ของใครเด่นก็เด่นนะครับเอาเล่นในเต็มๆเลยนะครับของอาจารย์ดับ ก็ดับตามภาษา อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ โอเคขอให้โชคดีกดติดตามนะครับ